สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ภูมิใจนำเสนอ ผลการดำเนินงานทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านท่าหนามแก้วหมู่ที่ 3 ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรอุมาแก้วอุ่นนะคะ ตำแหน่งอาสาพัฒนา วันนี้นะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ลงมาติดตามผลการดำเนินงานทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ บ้านท่าหนามแก้วนะคะ บ้านของผู้ใหญ่ทักษิณ
ผู้ใหญ่ทักษิณวิยบุตรครับ
นะคะ ค่ะ ขอ อนุญาตให้ผู้ใหญ่ทักษิณแนะนำตัวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาติดตามผลกัน
สวัสดีครับนะครับผมผู้ใหญ่ทักษิณวิยบุตรเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านท่าน้ำแก้วตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ก็เป็นหมู่บ้าน นำร่องของอำเภอท่าอุเทน ตำบลหนองเทานะครับ ในเรื่องของโครงการ
ทางนี้มีผล
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
ผู้คนรักกัน
นะครับ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอำเภอท่าอุเทนและก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนครับอำเภอท่าอุเทนสนับสนุนพันธุ์ต้นไม้พันธุ์ไม้เป็นไม่ว่าจะเป็นผักนะครับ
ค่ะ
เป็นต้นกล้วย ต้นมะละกอนะครับแล้วก็มะนาวนี่นะครับมะนาวอันนี้ฝนตกเยอะ <laughs> ก็
มะละกอ ฝนตกเยอะ
เลยไม่ค่อยแล้วก็มีมันแก้วมันพื้นบ้านของบ้านเรานะครับ
มีผักบุ้งด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมีผักบุ้งอยู่จะเป็นด้านหลังครับ
ตอนนี้กลายพันธุ์ไปแล้วเรียบร้อยฝนตก <laughs> แล้วก็มีต้นไม้เยอะๆด้วยก็คือ
กลายพันธุ์ ฝนตก <laughs> ก็ฝนตกริน ถึงเกือบทั้งเดือน ครับ ต้นฝรั่งนะครับ
ฝรั่ง
ครับก็ฝรั่งอันนี้ละมุดนะครับ
ละมุดที่ปลูกไว้นะคะ
ครับ ครับที่ปลูกไว้แล้วก็มี ต้นแคที่ทางพัฒนาชุมชนเราสนับสนุนมานะครับจะเป็นฝั่งนู้นครับ จะเป็นต้นมาร่วมกันปลูกนะครับร่วมกันปลูก ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับใหญ่ละนะครับ ข้างบนจะเป็นมะขามเปรี้ยวมะขามจัมโบ้ ที่เขาใช้ดอง
ผลสำเร็จของบ้านเราที่ทำทางนี้มีผลผู้คนรักกันก็คือว่าชาวบ้านได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ เมื่อก่อนชาวบ้านเขาจะ ไอ พวกผักเล็กๆน้อยๆเขาจะซื้อกันหมดนะครับ แต่เมื่อเรามีโครงการทางนี้ผลคนรักกันเข้ามา ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนท่าอุเทนของเราสนับสนุนนะครับ ก็จะเป็นเขาก็จะลดตรงนี้ลงได้เยอะมันก็จะเป็นพวกข่าพวกตะไคร้ พวกมะละกออย่างเงี้ยเวลามีกิจกรรมในหมู่บ้านมะละกอเราก็ได้ใส่มะละกอในโครงการตัวนี้นะครับ
ก็คือเราได้อาศัยพืชพันธุ์ผักที่อยู่ในทางนี้มีผลผู้คนละกันที่เราปลูกไว้ร่วมกันปลูกกับชาวบ้าน
ใช่ ใช่ครับ กับชาวบ้าน
ได้มานำไปใช้ในงานพิธีในหมู่บ้านไม่ต้องซื้อนะคะขิงข่าตะไคร้มะละกอมาเก็บได้ที่นี่หมดเลย
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ทางผู้นำหมู่บ้านมี ความรู้สึกขอบคุณที่จะขอบคุณทางกิจกรรมโครงการดีๆ กับทางอำเภอแล้วก็สำนักงานอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางท่านนายอำเภอท่าอุเทนนะครับ แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน แล้วก็หัวหน้าส่วนของอำเภอท่าอุเทนทุกภาคส่วนนะครับที่เป็นหัวแรงหัวแรง ในเรื่องของการเสนอหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านนำร่อง ที่ได้รับโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับ และชาวบ้านก็รับประโยชน์ตัวนี้ไปเต็มๆหลายหลายหลายครัวเรือนนะครับ ก็ได้ขยายผลตัวนี้ไปปลูกตามครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆ ในบ้านนะครับในรั้วบ้านในพื้นที่เล็กๆน้อยๆตอนนี้เกือบจะ 100%ละของหมู่บ้านของเรานะครับที่ซึมซับเอาโครงการตัวนี้เข้าไปครับ
ก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทนนะคะ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ทักษิณนะคะ ที่ได้นำโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ปลูกที่เส้นทางสาธารณะเรียบร้อยแล้วยังได้นำไปขยายต่อในหมู่บ้านในชุมชนของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้นำเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ที่ท่านได้พัฒนาให้หมู่บ้านของเราได้มีครัวนะคะ ครัวใช่ไหมครัวที่
ครัวหมู่บ้านและ
ใช่ครัวหมู่บ้านอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นตู้อาหารข้างบ้าน อย่างยั่งยืนได้เลยนะคะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนของเราก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ผม
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ